สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก เช้านี้หมอกลงเยอะค่ะ นู่นนะคะ ม่านหมอก ภูเขา สวยงามเลยค่ะ หมอกฝนหรือหมอกแดดเนาะค่ะวันนี้ สามสาวก็กินฟางแต่เช้าเลย พ่อใส่ฟางให้แต่เช้าเลยนะเนี่ย ออเดิร์ฟแต่เช้าเลย ออเดิร์ฟแต่เช้าเลย คุณแม่ก็เพิ่งมาจากกรีดยางนะคะ ลุ้นนี่แหละว่าฝนจะตกไหมคะ ถ้า3 โมงก็ผ่านฉลุยอยู่ กินเลยลูกกินเลย ไม่ต้องมองมาเลย มั่งมี หุบเข้าหุบเข้าเลย โอ้โห อร่อยเชียว อร่อยจังเลยนะคะ ไม่ดื้อนะวันนี้นะ เมื่อวานนี้พากันวิ่งค่ะ FC โอ้ย คำใหญ่จังลูก โห โห มันก็อิ่มเร็วแล้วสิแบบนี้ กินฟางดีมาก นู่นนะคะ ดูแม่ลุงเรืองก็ มีสุขก็กินเก่งๆ โอ้โห ไหลเข้าเหมือนเส้นมาม่าเลยนะเนี่ย แซ่บหลาย แซ่บหลาย นะคะ เข้ามาดูช่างติดฝ้านะคะ โอ้โห สูงมากเลยนะคะ นู่น โล่งโปร่งเลย เพื่อนก็เร็วมากเลยนะเนี่ย ลูกชายไม่โทรบอกเลย นึกว่าไปติดกระจกให้เขาก่อน เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะคะ ว่ามันจะออกมายังไง อันนี้ถ้าใส่เดินสายไฟก็ง่ายไหมคะนี่
ครับ ยกออกเลย
โอ้ยกออกเลย โอ้ยเขาจะทำเป็นไหมนี่ โอ้มีการวัดด้วย แต่ว่าเหล็กแข็งแรงมากนะคะ เหล็กรุ่นใหม่ ทำคนเดียวด้วยนะนี่ ฝ้าหลุมเพื่อนก็ทำเป็นนะคะ ช่างบอกว่าถ้าตกก็ไม่ตกต่ำนะคะ ตกสูง โอ้ย
ถูกยาก
สบายสบายวันเดียวนะนี่ เพื่อนไปทำที่กกตูมหลังใหญ่กว่านี้อีก วันเดียวเสร็จเลย ป้าไม่มีลูกน้องมาทำคนเดียวบอกคะที่กกตูม
ครับ
ป้าเก่งมากห้องก็สองห้องนี่นู่นแหละ
30 ตาราง
อ๋ออันนี้ต้องวัด เขาเรียกว่าวัดระดับหรือเปล่าคะเนี่ย
เย่ เย่เชือกนี่
เหียเชือก
ครับ
อ๋อต้องใช้เชือกสุดแนวเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้ นี่ค่ะ ช่างฝีมือนะคะเนี่ย มีช่างที่ทำบ้านเพื่อนแนะนำมานะคะ ใส่หน้าตรงหน้าต่างกระจกได้หมดเลย นี่เดี๋ยวเราไปดูแผ่นนะคะ อยู่บนรถเพื่อนเอามาเรียบร้อยแล้ว ส่วนพ่อนิ่มก็ไปส่งนะคะ หน่อไม้กับหวายนะคะ วันนี้ โอ้ มีลายด้วยนะคะ FC ชวนชม โอ้โห น่าจะเป็นลายชวนชม ใหญ่ด้วยนะคะนี่ น่าจะประมาณหน้า60นู่นแหละ หนึ่งกล่องก็น่าจะมี10แผ่นนะคะ40แผ่น นี่ค่ะชวนชมที่อยู่ในบ้านนะคะทุกคน สวยมาก เดี๋ยวมาส่องนะคะ ที่ตรงนี้ก่อนโอ้เพิ่นพัฒนาให้แล้วนะคะเนี่ย สะอาดสะอ้านแล้วก็รอให้ถึงหน้าหนาวนู่นแหละโอ้ ขนุนก็เริ่มเป็นหมากแล้วจ้า โอ้มีหนอนด้วย นี่นะคะ2ลูกแล้วค่ะเริ่มเป็นเรื่อยๆ โอ้มีเห็ดใส่แกงหน่อไม้ด้วยนะคะนั่น นี่ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ นี่ เห็ดหูหนู โอ้โหมะละกอดกมากค่ะทุกคน มะละกอของเราดกดก นี่ อันนั้นเป็นกล้วยนะคะ กล้วยเล็บมือนาง มีตึงหรือยังอันนี้ตัดปีแล้วค่ะ มีอยู่3เครือ นี่ค่ะมะนาวก็เป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวลงไปดูก่อน นี่ไง เป็นพื้นเนี่ย เพราะนี่ยังไม่ได้มาเอาเลย เดี๋ยวมันก็ดอกหมดลอกนี่ หลายแผ่นอยู่นะคะนี่เอาไปกั้นไอ ปุ๋ยนะคะที่คอกวัว อันนี้มะนาวนะคะนี่โอ้ไม่ดูใกล้ๆไม่เห็นเลยนะ นี่ดกอยู่ค่ะ มะนาวแป้น ก็ไม่ได้เคยเข้ามาเอานะคะ ก็คนอยู่ใกล้เพื่อนก็กินไป นี่ มะนาวนะคะดกดกดก นี่ค่ะต้นหมักตองนะ ถ้าโตเดี๋ยวจะโค่นยาก เดี๋ยวจะบอกให้ แฟนเอสอเพิ่นจัดการ นี่ค่ะ มีมะไฟด้วยนะคะมีมะไฟ มี หมากต้องนะคะ โอ้ไอ้อ้วนไม่ออกไปเลยเฝ้าบ้านนะเนี่ย อ้วน ไม่ออกไปเลยนะ แหมทำไม่รู้จักกันเลย โอ้โหเหมือนรู้เลยนะเนี่ยช่างมาแล้วเหมือนรู้เลยนี่โอ้ไปต้อนรับแล้ว
นี่ไว้
ซื้อมาผิดแล้วช่างเอ๋ย
ไหน
อันนั้นแหละต่อกันได้ไหม
เป็นไงว่าเติมได้
ขอบมันนั่นไหม
นี่ว่า
คนถามค่อยอยู่เมื่อวานบอกว่ากี่เมตรค่อยบอกว่า2แกก็เลยเอา
เติมได้
มัน3 เมตรนู่นนะบันได
ตัดต่อ
กระเบื้องก็ไม่พอก็โอ้ยสมปีเลยด้วยนี่ ลายนี้มันไม่พอนี่ค่อยเลยเอาอันนี้มา2 กล่องให้เจ้าตัดขอบให้เด้อ
บันไดวะนี่ ตัวยากๆนี่บอกบันได
นู่นค่ะบันไดนี่นี่นี่ จ้า หยาบอยู่
นี่ดิ
อันนี้
ห้องไหน
ไม่รู้จะเอาใส่ห้องไหนก่อนมันมี2 แบบ แล้วแต่ช่างจะเลือกแต่มันหยาบอยู่นะนี่มันชา อันนี้จะลื่นๆ นี่ นะคะช่างก็มาเล่นนะคะเพราะว่ารอหลังคาเหล็กยังไม่มานะคะ ก็คงจะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ